กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากช่อง nana saradee และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ ตัวอย่างที่จะนำมาสอนกันวันนี้จะเป็นตัวอย่างในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาจัดรูปแบบของช่องตารางของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปคลิกตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นการ select all นะคะ เลือกทั้งหมด เลือกช่องตารางทั้งหมด แล้วเราก็จะเลือกรูปแบบของตัวอักษรกันนะคะ คลิกที่แบบอักษรค่ะ คลิกที่แบบอักษรนะคะ เลื่อนลงมาหา TS สารบัญนะคะ TS สารบัญขนาดประมาณ 18 ก็ได้ค่ะ จะได้เห็นได้ชัดขึ้นเนาะ โอเคนะคะ หัวตารางเราก็จะใส่ไปว่า รายการ รายรับ รายจ่าย ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะคะ เสร็จแล้วช่องแรกเป็นลำดับนะคะ ลำดับคลิกลงไปแล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ ช่องที่2นะคะ B2 ลำดับก็เป็นรายการนะคะ C2 รายการนี้เป็นรายรับ รายจ่าย คงเหลือนะคะ ทีนี้แต่ละช่องเราก็จะมาปรับขนาดนะคะ การย่อขยายช่องนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงกลางเส้นที่เราต้องการจะย่อขยายให้ขึ้นลูกศร2ทิศทางแล้วผ่ากลางตรงนี้คลิก1ครั้งแล้วลากเพื่อปรับขนาดได้เลยนะคะ รายการก็จะกว้างหน่อยนะคะ รายรับรายจ่ายคงเหลือ ทีนี้เราก็คุมดำได้เลยค่ะ เราจะจัดรายการพวกนี้ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ คุมดำแล้วเราก็ไปจัดกึ่งกลาง ตัว B ก็คือทำให้เป็นตัวหนานะคะ ต่อมาเราจะผสานเซลล์นะคะ เราก็คลิกเลือกเซลล์นะคะ ที่เราต้องการจะผสานเซลล์ เสร็จแล้วจะมีตรงนี้ค่ะ เป็นผสานเซลล์ หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะ เราก็เอาเมาส์มาชี้ในส่วนบริเวณที่เราเลือกไว้แล้ว เราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกผสานเซลล์รูปตัว A ตรงนี้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็จัดเป็น ตัว B ตัวหนานะคะ ทีนี้ลำดับที่1นะคะ เราก็มาใส่ข้อมูลกันเลย รายการ ยอดยกมา สมมุติว่าเรามีเงินเหลือจากเมื่อวานนะคะ สัก 20 บาท เราก็ใส่ 20เราก็ใส่ 20 ตรงนี้นะคะ เป็นรายรับ เงินคงเหลือก็จะเป็น 20 นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ ต่อมา รายการที่2นะคะ แม่ให้มา สมมติว่าแม่ให้มา 100 บาทนะคะ เปลี่ยนภาษานะคะ 100 บาท ก็จะเหลือเงิน ก็จะเหลือเงินเป็น 120 บาทนะคะ ต่อมา รายการที่3รายการที่3ซื้อข้าวนะคะ ซื้ออาหารเช้า เป็นรายจ่ายนะคะ สมมติว่าซื้ออาหารเช้าไป 30 บาท ก็จะเหลือเงินคงเหลือ 90 บาทนะคะ ต่อมาก็เป็น ซื้ออาหาร เที่ยง 40 บาทนะคะ 40 บาท ก็จะเหลือเงิน เท่าไหร่คะ 50 บาทนะคะ ซื้อขนม ซื้อขนม ซื้อขนมไป 20 บาทนะคะ ซื้อไป 20 บาทก็จะเหลือ 30 บาทนะคะ นี่ก็เป็นตารางคร่าวๆนะคะ สังเกตว่าทำไมครูนาไม่ใส่ตัวเลขรายการนะคะ ทีนี้สมมุติว่าเรามีรายการเยอะๆหลายๆรายการนะคะ เราไม่อยากมาใส่ ตัวเลขหลายๆรายการนี้ เราอยากจะประหยัดเวลาในการทำงาน เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ สมมุติว่าตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เราใส่แค่เลข 1 กับเลข 2 ก็พอค่ะ แล้วเราก็คุมเลข 1 กับเลข 2 นะคะ ใส่เพื่อสอนให้เจ้าโปรแกรมมันรู้ว่าเราจะให้ความห่างของเลขเนี่ยเท่านี้นะคะ แล้วเราก็พอคลุมดำเสร็จแล้วสังเกตจะมี สี่เหลี่ยมเล็กๆมุมขวาล่างตรงนี้เอา ปกติเมาส์เราจะเป็นเครื่องหมายบวกอ้วนๆใช่ไหมคะ ถ้าเราเอาไปชี้เครื่องหมายบวกจะผอมลงแบบนี้ เราก็คลิกเลยค่ะ แล้วลากลงมาเห็นไหมคะ ตัวเลขจะรันให้อัตโนมัตินะคะ ตามความห่างที่เราสอนไว้ สมมุติว่าถ้าเราจะให้ลำดับของเลขห่างกันสัก2อย่างนี้ถ้า1แล้ว3นะคะ ถ้า1แล้ว3ลองดูนะคะ จะ สอนคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะคะ 3แล้วอะไร 5 7 9 อย่างนี้นะคะ ลำดับที่เราใส่จะเป็นการสอนให้คอมพิวเตอร์รู้ว่าเราต้องการรันเลขในแบบไหนนะคะ ในที่นี้เราจะให้รันเป็น 1 2 เราก็ใส่เลข2นะคะ แล้วเราก็ลากลงมาเป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 แบบนี้นะคะ ถ้าเรามีสัก100รายการเราก็ลากไปถึง100รายการได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ทีละจำนวนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้อดีของเจ้าโปรแกรมนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวจะมาคำนวณกันแบบง่ายๆนะคะ เป็น รวมนะคะ ช่องนี้ใส่รวมเนาะ รวมนะคะ ผสานเซลล์สักหน่อย คลิกขวานะคะ ผสานเซลล์ รวมนะคะ รายรับเท่าไหร่ เราจะใช้สูตรค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ เครื่องหมาย ผลรวมนะคะ ตรงนี้เราคลิกที่สามเหลี่ยมได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ผลรวม summary นะคะ แล้ว เจ้าโปรแกรมมันจะครอบข้อมูลให้นะคะ สมมุติว่า มันครอบข้อมูลให้เราผิดเราก็สามารถเลือกเองได้โดยการคลิกแล้วเลือกแบบนี้นะคะ คลิกแล้วลากเมาส์ เสร็จแล้วกด enter นะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นรายรับ 120 นะคะ รวมรายจ่ายของเรากันบ้าง เอาเมาส์มาคลิกตรงผลลัพธ์ปลายทางนะคะ จะให้อยู่ช่องไหนเราก็ไปที่ ผลรวมนะคะ สมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงรายการช่องที่ไม่ได้เลือกตรงนี้เกิดมีรายจ่ายขึ้นมานะคะ ถ้าเราเลือกแค่นี้ผลที่ได้มันก็จะผิดเพี้ยนไป ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ เราก็จะมาเลือกทุกช่องเลยนะคะ ให้รวมทุกช่องไปเลย แล้วก็กด enter แบบนี้ ทีนี้ การคำนวณง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเอารายรับลบด้วยรายจ่ายนะคะ ใช้ Microsoft Excel เหมือนกับเป็นเครื่องคิดเลขเลยนะคะ เวลาจะสั่งให้โปรแกรม Microsoft Excel คำนวณอย่างนี้ค่ะ เราจะต้องมีเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้โปรแกรมรู้ว่าเราจะให้มันคำนวณให้นะ โดยการใส่เครื่องหมายนั้นก็คือเป็นเครื่องหมายเท่ากับลงไปค่ะ เท่ากับ เราก็จะไปที่ช่อง C8 นะคะ เราจะพิมพ์ตัว C แล้วก็ใส่เลข 8 ลงไปเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเจ้าโปรแกรมมันเลือกให้อัตโนมัติ เอา C8 มาลบด้วยก็ใส่เครื่องหมายลบได้เลยค่ะ ลบด้วย D8 นอกจากการพิมพ์ D8 ลงไปแล้วเราสามารถคลิกเมาส์เลือกปุ๊บ เห็นไหมคะ โปรแกรมขึ้นให้อัตโนมัติได้เลยอย่างนี้ พอเราพิมพ์สูตรการคำนวณให้เจ้าโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็สามารถกด Enter ดูผลลัพธ์ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตว่า เงินคงเหลือจะเท่ากันตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆ เป็นการใช้โปรแกรม Microsoft Excel แบบง่ายๆนะคะ สั่งให้คำนวณ Microsoft Excel ทำอะไรได้หลากหลายอย่างมากเลยในเรื่องของการจัดการตารางและการคำนวณนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้ในเชิงลึกขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ